4 วิธีถนอมสายตาจากแสงมือถือ ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ใครๆหลายคนต้องมีติดตัว และใช้กันอยู่เป็นประจำทุกๆวัน หลายๆคนติดมือถือติดโซเชียล มีวิธี 4 ถนอมสายตามาฝากกันค่ะ 1. ไม่ควรใช้มือถือในที่มืด เพราะยิ่งมืดม่านตาของเราจะขยายทำให้รับแสงสีฟ้าได้โดยตรง ดังนั้นควรใช้มือถือในที่ที่มีแสงสว่าง 2. ถ้ารู้สึกเหมือนง่วงนอน บ่งบอกได้เลยว่าเรามีอาการล้าตา ความรู้สึกแสบตา ปวดตา น้ำตาไหล ควรที่จะพักสายตาแล้วกระพริบตาบ่อยๆ 3. รับประทานผักผลไม้ที่มีลูทีนและวิตามิน A เพื่อบำรุงจอประสาทตา ซึ่งพบมากในผักผลไม้ต่างๆ เช่น ฟักทอง ข้าวโพด ถั่วเขียว ไข่แดง ตับ และไก่ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอน เพราะว่าแสงสีฟ้ามีผลกระทบต่อการนอนหลับ หากพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะเกิดอาการทำให้ปวดหัว ร่างกายอ่อนล้าค่ะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาต้องการรับคำปรึกษา มาหานี้ได้ที่ร้านแว่นตายูนิได้ทุกวันนะคะ